สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็รถบ้านนะครับ มีรถเก๋งเล็กๆนะครับ ตัวนี้เป็น Mazda 2นะครับ ตัว 5 ประตู เครื่อง 1.5 ตัวรองท็อปนะครับ มาแนะนำเสนอนะครับมาดูสภาพรถกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ สีสวยๆเลยนะครับ สีสภาพค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับ นี่สีก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ ตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ มีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ แต่โดยรวมรอบคันก็เรียบร้อยเลยนะครับ ได้ยางนะครับ ยางตัวนี้เป็นยางปี24นะครับ ยางปี24นะครับ ดูตัวนี้นี่นะครับ ยางปี24นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูนะครับ ใครสนใจเอาไปรับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ สบายเลยนะครับ นี่ ที่เก็บของนะครับ นี่เก็บของนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ผม ตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูนะครับ สวยๆเลยนะครับ ยางดี4เส้นเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะพามาดูภายในนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ สวยเลยนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ สวยๆเลยนะครับมาดูภายในข้างหน้านะครับ นี่นะครับ สะอาดเลยนะครับผม ตัวนี้ได้จอ Android ด้วยนะครับ นี่นะครับ จอ Android ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ มี Airbag ด้วยนะครับ รถวิ่ง 203,000นะครับ รถวิ่ง 203,000นะครับ สภาพค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับกุญแจรีโมทนะครับ นี่กุญแจรีโมทเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานนะครับนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ตัว 5 ประตูนะครับ นี่สภาพซุ้มสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ซุ้มสวยๆเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ นี่ครับ ตาโตโยต้าอยู่ครบเลยนะครับ นี่นะครับฝากระโปรงนี่ครับช้าเลยนะครับ นี่นะครับ ตาของมาสด้านะครับไม่ใช่ตาโตโยต้านะครับ ตามาสด้านะครับ ตาอยู่ครบเลยนี่นะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ อยู่ซอยบ้านลาดปลาดุกนะครับพฤกษา3นะครับ ตัวนี้ให้ราคาพิเศษเลยนะครับ 109,000 บาทนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ เบอร์ 087 321 0872 นะครับ ตัวนี้ราคานะครับ 109,000 บาท เล่มชุดโอนพร้อมเลยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากติดตามในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยามันชัยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ